เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ บ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีครับ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจใกล้น้ำตกด้วยครับ แปลงนี้วิวภูเขาวิวทุ่งนา เงียบสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวมากๆเลย ราคาไม่แพงครับบ้านสวยๆอย่างนี้เจ้าของขายแค่ 700,000 บาทเท่านั้นเองครับ 700,000 บาทเท่านั้นเอง วิวภูเขาทุ่งนาน้ำตกครับ ป่าสวนไร่นาเงียบสงบมากครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย และราคาได้ถูกมากเลยครับ 700,000 บาท น้ำไฟครบนะครับ เสาไฟตามนี้เลยครับ พื้นที่กว้างอยู่นะ พื้นที่กว้างขวาง ห่างจากน้ำตกคลองน้ำไหลแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวบ้านก็เพิ่งสร้างได้แค่ปีกว่าๆนะครับ เจ้าของขายเองครับ เนี่ยทางเจ้าของใจดีนะครับ สามารถแบ่งจ่ายเป็น 2 งวดได้ ดูบ้านได้ที่อำเภอคลองลานนะครับ ดูบ้านสวยๆรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน แปลงนี้อยู่อำเภอคลองลานครับ จังหวัดกำแพงเพชร ท่านใดสนใจมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พื้นที่ไร่กว่าครับ พื้นที่ไร่กว่า มีสวนที่ปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนแล้วครับ แล้วก็มีพื้นที่ว่างเปล่าพื้นที่ปลูกบ้านเองนะครับ ดูกันเรื่อยๆครับ บรรยากาศสุดชิลเงียบสงบครับ เหมาะกับการพักผ่อน ใกล้น้ำตกใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วย เป็นส่วนตัวมากครับ พื้นที่เหลือเยอะครับ ทำประโยชน์ได้อีกเยอะ ตัวบ้านก็สภาพใหม่ สนใจสามารถใส่ตรงเข้าไปได้ครับ 700,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านใหม่ๆ พื้นที่ไร่กว่าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ